สวัสดี คุณผู้ชมทุกคนนะครับผม วันนี้อีกภารกิจหนึ่งของเรานะฮะก็คือ จะมา ติดปฏิทินให้กับสถานที่ราชการนะครับ หรือหมู่บ้านต่างๆ เช่นโรงเรียนวัดมัสยิดร้านค้า นะครับ เนื่องจากเราได้ปฏิทินมาจำนวนหนึ่งนะครับ ก็จะมาทำการ ขออนุญาต สถานที่นั้นๆนะครับในการติดปฏิทินนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะไปที่ไหนกันบ้างนะครับ โอเคครับ ที่นี่ครับโรงเรียนน้ำตกปาโจ เดี๋ยวนี้เราแวะเข้ามาหาผอ.ก่อน ทักทายกัน สวัสดีครับ
Pik pun ada tak? Ada. Oh, ไม่อยู่
ไม่เป็นไรก็รักษาการแทนใครอยู่ก็ได้ไม่เป็นไรครับไป
ยังไม่ได้เข้า Pergi pergi surat suruh dah.
ผอ.ไม่อยู่แต่ว่า เราตั้งใจว่าจะมาติดที่นี่เดี๋ยวก็ขออนุญาต อ่าน่าจะเป็นรองผอ.หรือรักษาการแทนนะครับในการติด บรรยากาศโรงเรียนค่อนข้างที่จะร่มรื่นดีครับ เป็นโรงเรียน สอนตั้งแต่ป หนึ่งถึงป หกนะครับถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะโรงเรียนนี้นานๆเราจะเข้ามาครั้งเพราะว่าจะมีอีกฐานหนึ่งอยู่ใกล้อยู่แล้วเขาดูแล เราก็แวะเวียนมานะครับ ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับทางเจ้า เจ้าหน้าที่เขาที่อยู่ที่นี่ ก็ขออภัยคุณผู้ชมที่กำลังรับชมคลิปอยู่ตอนนี้นะครับเนื่องจากว่าโรงเรียนแรกที่เราเข้าไปเนี่ย เราลืมกดอัดคลิปนะครับก็เลยไม่มีคลิปให้ผู้ชมได้รับชมกัน ก็เลยจะมีแต่ภาพถ่ายที่ได้ถ่ายไว้ให้รับชมนะครับ ก็ขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ ส่วนสถานที่อื่นเราก็มีคลิปให้ดูปกตินะครับ ขอขออภัยด้วยครับผม โรงเรียนที่สองนะครับเมื่อกี้โรงเรียนแรกเราลืมถ่ายวิดีโอ
Oh, ada tak? Dah dah.
อ๋อ เราเข้าไปดูก่อนก็ได้ อืม อันนี้โรงเรียนบาเจาะนะครับอยู่ข้างกับโรงเรียนน้ำตกปาโจเมื่อกี้นี้ครับ ตรงนี้จะเป็นโรงเรียนมัธยมนะครับมต้นถึงมปลายนะครับมหนึ่งถึงมหก อันนี้คนคนขับรถนี่เขา หล่อแล้วก็โสดด้วย
ไม่อยากเข้าที่นี่
อืมโรงเรียนเดิมของเขาโรงเรียนเก่า
มีวีรกรรมเยอะ
มีวีรกรรมเยอะเลยไม่กล้าไปพบผอ.
เยอะ เยอะมาก
ตอนนี้กำลังกลับรถ
กลับแล้ว กลับแล้วกลับเลยเอาป่ะ
อืม
กลับแล้วแล้วกลับเลย
เด้โรงเรียนเอ่อผออยู่ไหมครับ สวัสดีครับ อ๋อแล้วมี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 ครูท่านไหนก็ได้
อยู่วะเนี่ย
เชิญนะ
ตัวแทนครูก็ได้ครับ
อ๋อขอขอพบครูคนไหนก็ได้พอดีมีปฏิ คนไหน
จ้า
ดีครับ
ไม่ว่าอยู่หรอ
ไปไหน
อาจารย์รักมากเลยคนนี้
อ๋อ
อันนี้รักมากเลยอาจารย์
อ่า
จบได้บอกคนนี้
ศิษย์เก่าพวกอาจารย์ พอดี
เอาไว้นิ้วมาให้
พอดีผมมี ปฏิทินนะครับที่ทางทางกรมนเขาให้มาติดสถานที่ราชการ
โอเคครับ
แบบตามร้านค้าอะไรนี้โดยที่ผมก็เลยว่า เอ่อเลือกโรงเรียนนี้มาติดทีนี้ก็เลยว่าจะขออนุญาตว่าสามารถติดได้ที่ไหนบ้าง
ตรง ติดตรงไหนดีป่ะ
อ๋อปฏิทินไปนิเทศไหม
ไปนิเทศเลย
อ๋อได้
เดี๋ยวเดี๋ยวติดให้ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวคือ
แกจะถ่ายรูป
เขาจะถ่ายรูปไปด้วยผมกาวสองหน้ามาให้เรียบร้อย
อ๋อได้ค่ะงั้นทางนี้เลยก็ได้ค่ะ
โอเคครับ
เดินทางนี้
นะ
อ๋อเดินทางนี้ก็ได้
จะเดินอ้อม
ทางนี้ทางนี้มัน
ไม่ต้องถอด
ทางนี้
ถอดไปไม่ต้องถอด
ไม่ต้องถอดค่ะทางนี้ไม่ต้องถอดค่ะเดี๋ยวแม่ตากวาดให้
เดี๋ยวเชิญเชิญอาจารย์ทั้งสองท่านด้วยก็ได้ ตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวนำนำผม
ไปเลยค่ะไปตา
ผมผมต้องเดินตามครับ
น้ำก่อนนะ
ผมไปที่อื่นต่อ
เดี๋ยวทิ้งให้ค่ะ
แวะเวียนมาพอดีผมไปน้ำตกปะโจมาลงก็เลยขี่มานี่เลย เดี๋ยวจะเข้าไปเข้าไปทางโลโบต่อ อีกโล แต่นี่ทำงานดีครับ
ทำงานดี
ถ้าอยู่กับผมโอเคเลย
ไม่ดีทีมเลยนะ
ได้ได้
ไม่ดีมาฟ้องมา
ได้ได้ ถือว่าทำงานดี สถานที่ที่สามครับร้านน้ำชา อ๋อได้ครับ พี่ฝากหน่อย ต่อไปอันนี้ร้าน ขายของครับของคุณป้าชาวไทยพุทธนะ เดี๋ยวผมจะมาติดอีกที่นะ โอ้ขออนุญาต ภาษาสวัสดีครับ ขออยากมาติดป้ายปฏิทินหน่อย ปฏิทินของกอรมน พอมีตรงไหนติดได้ไหมครับ
ตรงไหน
เอาแล้วที่ป้าสะดวกที่จะให้ติดเลย
แล้ว
ป้าสาวบอกติดที่ตู้เย็นเลย
ได้ใครดู
ฮะ
ครับ
ได้ใครดู
อ๋อติดประชาสัมพันธ์
ติดไม่เป็นเป็นปฏิทินเฉยๆแต่เขาอยากจะติดผมก็เลยว่าจะมาติด มันป้าเฉย
มีทำไมเอ่ย
มีไหมเอ่ย
มีที่ติดไหมถ้าไม่มีก็เดี๋ยว
ถ้าไม่มีไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อ๋อ
ก็ใช่
ครับตรงไหน
ไม่เปิด อารมณ์เสียงนี่ก็นั่งอยู่นะ
ขอ อ๋อ
ไม่เปิดไปนะ
ก็ขอเดี๋ยวขอ ของแกก็ได้
เราเสียง
โอเคครับขอบคุณครับป้า คุณเสียงสวัสดีครับ ขออนุญาตมีที่ติดป้ายปฏิทินสักหน่อยไหมครับเนี่ย
ติดที่อะไร
ปฏิทินของกอรมนปฏิทินวันที่ธรรมดาเนี่ยครับแต่ว่าเป็น
ติดที่ไหนในบ้านผมเหรอ ติดที่ไหน
ไม่มีมีสถานที่ติดมีที่ติดให้ติดไหมถ้ามีก็จะติดถ้าไม่มีผมก็ไม่เป็นไร
ติดตรงนี้ได้ไหมเอาสามที่ออก
ได้ ได้ได้
ได้
ตัวนี้เปิดประตูหรือเปล่า
เปิดแล้ว
เปิดแล้วเก็บไปโกดังแล้ว
ถ้า อ๋อถ้าไม่เปิดขอขออนุญาตติดได้ไหม
ได้
ถ้ามันหลุดลอกก็ช่างมันไม่เป็นไร ครับต่อไปอันนี้ต้องเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สิบนะครับอยู่ในเขตรูโบะสาวนะ ตาม เดิมเราต้องเออเหมือนเคยเราต้อง ไปพบผอ.ก่อนหรือ ผู้แทนผอ.นะครับเราเพื่อจะขออนุญาตติด ปฏิทิน สวยมากครับโรงเรียนนี้ เป็นโรงเรียนรัฐนะครับที่เราไปทั้งสามโรงเมื่อกี้นี่โรงเรียนโรงที่สามเป็นโรงเรียนรัฐทั้งหมดเลยนะ โรงเรียนนี้เราก็แวะเวียนมาเรื่อยๆนะครับ หาผอ.อยู่
โรงเรียนปิดนะวันนี้โรงเรียนปิด
เอาโรงเรียนปิดเหรอ ใช่ไหมเออ เงั้นไม่ต้องวน
เปิด
เปิดเหรอ
บอกหรือเปล่า
เออเขาเด็กนักเรียนเงียบจังเลยวะ ใช่ไหมทำอะไรสร้างอะไรครับสร้างอาคารเพิ่มเหรอครับหรือ
อะ ไม่ใช่ฮะเดี๋ยวก็ต้องมีครูมาช่วยสอน
ยังไม่จะก็ก็เล่าแหละ
สระว่ายน้ำ
โอ้ สร้างไปนะ
ครับผม
โอ้ผม ผมจบมาประถมผมไม่เคยเรียนว่ายน้ำเลยผมมาเรียนตอน
สระว่ายน้ำ
เป็นทหารนะ
อ๋อสระว่ายน้
เออไป
สระว่ายน้ำ
มีลูกไหมเอามาเรียนนี่ดิ
ไม่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เล่นเล่นได้ไหม
นู่น ได้เม็ดสองลึก
ำกาลีดา
เรียบร้อยเลยก็ใช่
ต้องต้องมาเฝ้าระวังเรื่องเด็กจะไปเผลอตกนั่นอีกนะเนี่ย
สระนี้นะสระน้ำสุดท้ายนะน้ำโคลีเนี่ย
ต้อง
งบเกือบเกือบล้าน
อืม
โรงแรกในบรรเจาะมีสระว่ายน้ำมันบอกให้เลย
ไม่ใช่ในบ้านเจ้า
นี่
<laughs> ในนาราก็มีไม่กี่
ไม่หรอก
<laughs> สองโรงเอง
เออในนาราก็ไม่ค่อยมี
โรงอื่นอาบน้ำคลองโรงนี้อาบสระ
ไม่ไม่ของของสบทของรัฐบาลโรงเดียว
อืม
โอ้
แล้วลูกของเอกชนสองสาม
สระว่ายน้ำเจ็ด
ลึกแต่มันไม่กว้างนะ
สิบเมตรสิบ
เออ
แต่บอลเล่นเล่นบอลเสร็จก็ผ่อนคลายลง
สวัสดีครับ
อะไรคะ
พอดีเขามีปฏิทินมาให้ติดผมก็เลย เขาบอกว่าให้มาติดที่โรงเรียน
นึกว่ามาแจกตังค์เด็กๆ
โอ้
แจกไอติมก็ได้วันเด็กไม่ได้แจกอะไรที
โอ้
ตอนนี้มีคนละครึ่งอยู่ไม่เป็นไร
ตอนนี้ แม้แต่ครึ่งหนึ่งยังไม่มีเลยตอนนี้ ทีนี้คือมันเป็นป้ายปฏิทินแบบนี้ครับ
แล้วจะติดตรงไหนคะ
เนี่ยผมก็เลยถาม
บอด
รักษาการแทนเลยว่าจะให้ติดตรงไหนได้
ติดตรงไหนมาติดเลยติดเลยตรงนี้
ใช่ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพด้วย
ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดไม่ต้องถอด
มันจะดูไม่ดีครับ
ไม่เป็นไร
ไม่ผมถอดได้ง่ายอยู่
ไม่ถอดที่นี่ตรงนี้
ไม่เป็นไรผมถอดได้
เอาไปรอคุณครูที่โรงอาหารก่อนนะคะเดินไป
ขอเวลาไม่เกินสองนาที
ได้ค่ะได้ค่ะเอาไปรอครูก่อนค่ะไป
โอ้ ไป
ยี่ไปลูก
ไปเดินเข้าแถวไปเดินเข้าแถวเข้าแถวเดินไปเลยนะ
เอาเป็นแถวนะคะไปเลยเดินเป็นแถวลูก ไปอ่ะไป
เวลาเที่ยงพอดี ตอนแรกผมเข้ามาผมนึกว่าโรงเรียนปิด
ทำไม
ไม่มีเด็กเพ่นพ่านสักคนเลย
เข้า
อ๋อ
สุด
มาโจเด็กอยู่ข้างนอก
<laughs> ถือว่าสุดยอดเลย
ผอไม่อยู่นะเนี่ยรักษาการอยู่นะเนี่ย
อืม ไม่ไปตีเด็กเขาหรือเปล่า
ที่นี่ใช้ใช้ระเบียบ
อ๋อ
ทุกคนต้องอยู่ใน
แล้ว
วันไหนมาสึบาจูตอ
ระเบียบ
เขาจะติด
ดหัวมือเป็นว่า
เอาฟรีขอจะถ่ายหน่อย
ไม่มันมันคนละอย่างเลยกับมาโจแล้วเข้าไป
มามา
ไม่ไม่เราไม่เชื่อกันแต่ว่าเขาเขาก็นี่แหละดีแล้วเด็กเรียน
อ๋อ
ดีแล้วดีแล้ว
เขาเรียน
อยู่ไหมอ่ะ
ตรงนี้ได้
ได้ได้ อ่าได้ตรงนี้
สูงอีกก็ได้สูงอีกก็ได้
ครูมองเห็นไหม ประมาณนี้
โอ้โห นู่นเลยใช้ไฟไฟ
ผมได้มาสิบแผ่นเองผมเลือกโรงเรียนนี้เพราะผมคิดถึงครู
เหรอคิดถึงอย่างเดียวไม่เอานะ
อืม
ต้องเอาของฝากมาด้วย
ตอนนี้ก็จนอยู่ครับ
นี่ก็ตัด
มาแค่สองคนเหรอ
สามสี่คน
กินขนมจีนก่อนน้องนายทาน
ทีมงาน
ไม่
ขนมจีนมาเนี่ย
เอาเลยครับขอบคุณมากครับเพราะว่าวัน
ไม่ กะติดตามไม่ได้เดี๋ยวเด็กมันจะมาจดวันวันนี้เราเรียนปิดไม่เอาปากกามาวน
โอ้ยเด็กไม่กล้าหรอก
มันก็คือไม่ได้มีอะไรก็คือเป็นปฏิทินที่เขาทำเนี่ยทาง
ก็ดีแล้วแหละ ไอ้พอดีที่ลงชื่อ
ทางนี้เขาทำ
เขาจะได้ลงชื่อไง
ด้วยไงตรงนี้ไงได้ดูเออวันที่เท่าไหร่วะวันนี้เออประมาณนั้น
อ๋ออ๋อ เยี่ยมเลย
โรงเรียนยังเปิดยังไม่ปิด
อืม
เออ ก็ ผมก็ จริงๆผมเอามาติดผมยังไม่ได้ดูเลยนะว่ามันมีอะไรบ้างแต่ว่าก็คือดูคร่าวๆแหละว่าก็มี
แน่ใจว่าปีหกสี่อ่ะโอเคเดี๋ยวมาแปะของปีหกสอง
หกสี่ โอ้ถูกถูกถูก ไม่ทีมงานของคณะของนี่คนปัจจุบัน แล้วทำไมเงียบๆจังเลยโรงเรียนพอคุณครูเข้าไปไหนมีกี่
ไม่คือทุกคนสอนไงคือเวลานี่เวลาเรียน
อืม
เด็กเรียน
เด็กต้องเรียนถ้าจะให้เด็กเพ่นพ่านคือต้องมา
อืม
กลางวัน
เที่ยง
อ๋อ
เด็กทานข้าวเสร็จปุ๊บเที่ยงครึ่งอ่ะเด็กได้กินข้าวประมาณ
ไม่ จะบอกว่าโรงเรียนนี่คือ เรียบเรียบเรียบร้อยดีคือเงียบเงียบผมยังถามครูบอกโรงเรียนปิด
โรงเรียนปิด
เปิด
ผมดูรถรถเยอะอยู่นะ
ที่นี่ไม่ได้เนาะ
อ่า
ลองดิลองวิ่งดิ
อืม
คนนี้แหละบอลไอวิชาอะไรครูอะไร
อ๋อครูก็จอยเลย
กระทบถึงครูเลย
อ่าครูสะดุ้งก่อนเลยเด็กเด็กไม่สะดุ้งครูจะสะดุ้งก่อนแหละ
ใครสอน
มีสระว่ายน้ำด้วยสุดยอดเลย
จ้าปีหน้ามามาไหว้กัน
มีมีพิธีเปิดสระว่ายน้ำไหมครับ
เดี๋ยว ก็หรอ
มีมีครู
ก็ก็หรอเก็บไป
แล้วครูจะแต่งชุดว่ายน้ำลงก่อนเลยใช่
อ่า
ไอพิธีเปิดเอาครูมาเลย
อ่าอ่า
เออเราเราเปิดไม่ได้
คงท่านแหละท่านผอเกษียณแหละเพราะกับผอเกษียณปีนี้ไง
กี่เดือนกี่กำหนดการ
อืม
เห็นว่าเดือนเดียวก็เสร็จแล้ว
นี่เพิ่งสองอาทิตย์
อันนี้ทำกี่วันแล้ว
นี่อืมน้อย
อ๋อ
สัปดาห์
อ่ะไม่
ไม่
ห้าวันไม่ถึง
เออ
เหรอ
ไม่น่าจะโรงเดียวในมาจ่อแล้วมีสมัย
เออใช่
โรงอื่นโดดนั่งคลอไป
แล้วต้องเพิ่มวิชา เรียนว่ายน้ำด้วยเหรอ
ต้องเพิ่มแหละต้องเพิ่ม
แล้วชุดว่ายน้องว่ายน้ำนี่ต้องจัดเตรียมให้เด็ก
ต้องเพิ่มเลย อ่าครูก่อนแต่ไม่อันดับแรกคืออ่าครูฝึกอ่ะต้องฝึกครูให้ให้เป็นทุก
ครู โอ้
ทุกคนเพราะว่าครูประจำชั้นต้องลงไง
โอ้
เอาวะโดมโดมตั้งเลย
อ่าโดโดปีหน้า
น่าจะทำแหละไม่งั้น ไม่งั้นไหม้กันหมดอะดำหมดอะ
โดปีหน้าปีนี้ทำสระให้เสร็จก่อนแล้วก็ปีหกห้าเนี่ยหางบของ
อืม
ทำโด
ครูกระโดดลงคนแรกก่อนเลยนะ
ลุงลุง
<laughs> ดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาติดที่น้ำชา เดี๋ยวพอดีผม เบลเจ้าของร้านน้ำชา ว่าจะขอติดปฏิทินปฏิทินวันที่นะครับ
Oh, ya ya, ปฏิทิน ya.
เดี๋ยวผมให้ผู้ช่วย ร่วมติดด้วยเนาะ โอเค เอานนไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พี่ถ่าย พี่เบียร์จะถ่ายกล้องให้หมอ ตรงไหนได้เนี่ย
Oh.
นี่เรียนอันนี้ตรงนี้เขาติดอะไรเปล่า เดี๋ยวขอขอเจ้าของร้านกัน
Ya ya.
ขอขอจะติดปฏิทินเนาะ อืม แล้วแบบ เดี๋ยวเราสั่งน้ำด้วย
ไอ้นนอะไร
ครับสำหรับภารกิจ ติดปฏิทินนะครับ วันนี้ก็ขอ ติดไว้จบแค่เพียงเท่านี้นะ เพราะว่ายังเหลืออยู่อีกสี่แผ่นที่ยังไม่ได้ติด เดี๋ยววันหลังเราจะไปติดอีกที่หนึ่ง ครับวันนี้เราก็ติดครบแล้วนะฮะ มีโรงเรียนมี ร้านสะดวกซื้อครับร้านน้ำชานะครับ ที่อยากจะติดอีกก็คือวัดกับมัสยิดนะครับ ตอนนี้วันนี้ไม่ใช่วันศุกร์ คณะกรรมการมัสยิดอาจจะไม่อยู่ก็เลย จะไม่ได้ติดนะฮะแล้วผมก็แวะร้านน้ำชาเมื่อกี้ก็ได้น้ำชามาคนละถุงนะ ก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าครับ ว่าจะเป็นอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ